เมื่อวานนี้แม้จะยังไม่ผ่านเงินดิจิทัลเฟสคนแก่อุ้ยเฟสผู้สูงวัยท่านผู้ชม แต่ไร่ละพันเนี่ยผ่านฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ เห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกเจ็ดหกแปด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรชาวนาดำรงชีพได้ โดยกลุ่มเป้าหมายมี
สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน
รัฐบาลจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรชาวนา
อัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ แล้วก็ครัวเรือนไม่เกิน
และ
หนึ่งหมื่น บาท
อ่ะสิบไร่ไม่เกิน ก็เท่ากับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ค่ะ
ไร่ละพัน รัฐมนตรีเกษตรนฤมลภิญโญสินวัฒน์บอกนะครับตัวชมว่าโครงการนี้ใช้เงิน
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท
แล้วขอประกาศให้ชาวนาทั่วประเทศได้ทราบว่าธกส
จะไปกำหนดการวางแผนจ่ายเงินให้กับชาวนาต่อไปนะคะ
คนที่จะได้ที่เป็นชาวนาต้องเป็นชาวนาหรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียน
กับกรมส่งเสริมการเกษตร
ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย
จะส่งรายชื่อให้ธกส.เพื่อโอนเงินไร่ละพันบาทให้กำหนดจะแบ่งโอนเป็นรอบต่อไปนะคะ จะจ่าย
ไม่เกินสิบวันนับจากเมื่อวาน
ใช่ ไม่เกินสิบวันทำการนับจากเมื่อวานค่ะ
อ้าวนี่ แล้วว่ากันต่อท่าน